มาร่วมกันทำห้องปลอดเชื้อตรงนี้นะก็จะมีนะผนังไอโซวอลนะฮะคุณปุ๊กนะครับในส่วนของคุณเก๋กระเบื้องยางนะฮะก็เรามาทำเป็นห้องปลอดเชื้อตรงนี้ในส่วนของนิวัฒน์เองเนี่ยก็คือทำฉากกั้นโควิดนะฮะถามว่าถ้าเราไม่มีทีม power team ตรงนี้เราสามารถที่จะรับงานตรงนี้ได้ไหมฮะไม่ได้
Partner ได้นะครับ ซึ่งมันทำได้ด้วยกันหลายอย่างด้วยกันนะครับ7ขั้นตอน เดี๋ยวเราจะมีให้พวกเราได้ทำกิจกรรม
วันนี้บอสบ้านนานะฮะก็กำลังที่จะกลับจากการประชุมที่โรงแรมแมนดารินสามย่านนะฮะทั้งช่วงเช้าแต่เช้าเลยนะฮะประชุมตั้งแต่6โมงนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับก็เพิ่งประชุมเสร็จประมาณสัก5โมงเย็นตอนนี้ก็ ทำคลิปเนี่ยก็อยู่บนทางด่วนนะครับรถค่อนข้างติดบอสบ้านนาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะฮะก็ถ่ายคลิปนะฮะวันนี้มีโอกาสได้ขึ้นไปแบ่งปันนะครับความรู้ในการทำธุรกิจกับเพื่อนๆนะฮะในกลุ่ม BNI ด้วยกันนะครับก็ไปแบ่งปันให้กับนักธุรกิจ100กว่าชีวิตนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเหมือนกันนะฮะเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ไปพูดบนหน้าเวทีนะฮะ1ใน2ท่านนะครับหลังจากนี้บอสบรรณาก็อาจจะต้องไปที่สวนของบอสบรรณานะฮะก็เป็นภารกิจ1วันวันอังคารนะฮะวันนี้เต็มวันพรุ่งนี้นะฮะบอสบ้านนาก็มีโอกาสได้เข้ามาในเมืองอีกนะฮะมาที่แถว สุขุมวิทนะครับก็มาเจอเพื่อนในกลุ่มธุรกิจ BNI เช่นเคยนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ หลังจากหลายวันนะฮะที่บอสบ้านนาประชุมตลอดเลยนะครับแล้วก็กลับมาวันนี้เนี่ยก็มาต้องซ่อมเครื่องเลเซอร์นะฮะแล้วก็บอสบ้านนาไม่ได้มาที่สวนของบอสบ้านนาหลายวันมากนะฮะก็วันนี้บอสบ้านนาก็เลยมาดูคุณแม่นิดนึงนะฮะว่าคุณแม่อยู่ยังไงนะฮะกินอะไรบ้างแล้วก็กลับมาเนี่ยเห็นสวนของเราค่อนข้างโล่งเลยนะครับก็คุณแม่จ้างคนมาตัดหญ้าแล้วนะครับวันนี้เราก็มาดูคุณแม่นะฮะกำลังทำอะไรอยู่ แม่กินข้าวยังแม่
กินแล้วลูก
แม่ทานข้าวแล้วนะฮะแล้วก็นี่คุณแม่กำลังกินผลไม้
จากสวน
<laughs> ที่เราปลูกเองนะฮะได้รับประทานแล้วนะฮะมันเป็นฝรั่งที่เนื้อข้างในมันจะสีชมพูนะฮะแล้วหวานหวานนะแม่เนาะอันนี้เนาะ
หวานอร่อย
หวานอร่อยพันธุ์อะไรไม่แน่ใจนะฮะแต่ไม่ใช่กิมจูมันเป็นพันธุ์ของไต้หวัน นะฮะเป็น
ไส้แดง
อร่อยมากแล้วก็ราคาดีด้วยนะครับอันนี้เราปลูกเองแล้วเราได้กินของเราเองนะฮะ ตอนนี้ ล่าสุดนะมะละกออยู่ไหน เราเนี่ยก็ปลูกทั้งมะละกอนะฮะปลูกผลไม้หลายชนิดเลยนะฮะปลูกมันเบอรี่ปลูกหม่อนนะครับ
มีมะนาวมีอะไร
แล้วก็ หลายอย่างเลยมีมะนาวมีพริกทุกอย่างเลยที่เป็นผักสวนครัวนะฮะเราเป็นตู้เย็นธรรมชาติเลยนะฮะก็วันนี้นะฮะบอสบ้านนาก็หลังจากที่ประชุมมาหลายวันนะครับประชุมติดๆกันเลยนะครับวันนี้บอสบ้านนาก็มีโอกาสมีเวลานะฮะวันนี้ไม่ประชุม1วันนะฮะแต่พรุ่งนี้เช้าต้องมีประชุมด้วยนะครับก็เลยแวะมาเยี่ยมคุณแม่นะครับ